สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีมีน และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านด้วยนะครับ ไพ่อยากบอกอะไรกับเราชาวราศีมีนนะนักเรียนนักศึกษาที่เป็นราศีมีนนะ เรามาลอง อ่านไพ่ตัวเองกันนะครับว่า ไพ่ตัวเรานี้เราจะได้ไพ่อะไรนะ ใบที่หนึ่ง ตำแหน่งเนี้ยใบที่หนึ่งเนี้ยคือไพ่อยากบอกอะไรกับเรา หนึ่งเหรียญราศีมีนได้หนึ่งเหรียญใบแรกไพ่อยากบอกว่าอะไร จะได้รับสิ่งดีๆ จะได้รับสิ่งดีหนึ่งเหรียญไพ่หนึ่งเหรียญคือการได้รับ จะได้รับหรือใจออกเดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่ถ้านี่แน่ๆเลยได้รับแน่นอน มีโชคมีลาภทางการเงิน นอกจากแปลว่าการเงินได้แล้ว มีโชคมีลาภมีคนซื้อของมาฝากมีคนเอาสิ่งดีๆพิเศษเอามาให้เรา หนึ่งเหรียญคือสิ่งดีๆสิ่งพิเศษ ทีนี้เรารู้แล้วว่าราศีมีน จะมีคนเอาอะไรสักอย่างหนึ่งมาให้เรา แล้วสิ่งที่เราได้รับเนี่ยเขามาให้เราเราได้รับเนี่ย ส่งผลอย่างไรกับเรา สามเหรียญ ร่วมลงทุนร่วมกิจการมีคนมาว่าจ้าง มีคนมาใช้งาน มีคนเห็นในฝีมือของเรา นะ สามเหรียญคือการร่วมมือร่วมหุ้นการมาใช้บริการการจ้างวานการได้รับคัดเลือก คุณต้องทำอย่างไร คุณจะต้องทำอย่างไร ไพ่บอกว่า จงมีความมั่นใจแล้วรับงานนี้ไปซะ <laughs> จงมีความมั่นใจในตัวเอง แนวโน้ม ในอนาคต มีความสุข โอเคละ เพราะฉะนั้นเรา ก็สี่ใบนี้เราก็ประมาณการได้ว่าราศีมีนนะ เดี๋ยวจะมีคนเอาเงินมาให้นะพร้อมกับ มีงานมาให้เรารับทำ หรือเราได้รับเลือกได้รับรางวัล นะทีนี้แหละ Emperor ก็เราจะทำอะไรก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกหรือไม่เลือกจะรับหรือไม่รับเพราะ Emperor คือไพ่ที่ตามใจตัวเอง งานที่มีความสุขมีคนเอาเงินมาให้เราก็โอเคนะมีความสุขนะ หรือบางคนบางท่านได้รับข้อเสนอในการเข้าทำงาน ได้นั่งตำแหน่งได้นั่งเก้าอี้ มีคนเอาเงินมาให้อะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น จะเป็นในทางถูกหรือในทางผิด อันเนี้ยไปว่ากันรายบุคคล แต่ที่แน่ๆมีเงินมาให้ แต่ถ้าเงินนั้นแหล่งที่มามันมาถูกต้องก็โอเคมันก็มีความสุข นะครับนักเรียนศึกษาก็สรุปสั้นๆง่ายๆว่า ราศีมีนจะได้รับคัดเลือก ได้รับเงินมีคนเอานู่นเอานี่มาให้เอาคนเอาของมาฝาก รู้สึกดีๆมีความสุขนะ happy นะครับน่าจะ happy กันทุกคนยิ่งมีคนเอาสตางค์มาให้ด้วยนะแหมมันมีความสุขมันแช่มชื่นหัวใจใช่ไหม แต่การมาในครั้งนี้ ไม่ได้มามือเปล่ามาพร้อมกับภารกิจให้เราต้องลงมือปฏิบัติ นะมันไม่ได้ให้มาฟรีๆนะ แลกมาด้วยความรู้ความสามารถของคุณ แต่อย่างน้อยมันก็อยู่ในสภาวะที่คุณ รับทำได้ไงไม่ได้ฝืนใจไม่ได้ลำบากมันอยู่ ในขอบข่ายที่คุณเองก็ทำได้ อาจจะมีคนมาจ้างให้ทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ย แต่ไอ้ที่คุณรับตกลงทำเนี่ยมันก็คือพิจารณาแล้วว่า ไอ้สิ่งที่คุณทำน่ะมันทำได้อยู่ในความสามารถ ไม่เกินเอื้อม <coughs> ไม่เกินยากที่จะดูแล โอกาสที่จะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีนะครับ สี่ใบนี้บอกได้ด้วยนะ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง Emperor เก้าอี้สูงสุดของการเป็น CEO ผู้บริหาร ถ้าใครคิดจะลงทุนทำธุรกิจ เปิดร้าน คุณได้รับ การยอมรับจากลูกค้า มา มันเป็นไพ่ของทำแล้วมันเจริญรุ่งเรืองมีความสุขนะ ราศีมีนโอเคนี่แหละประมาณนี้นะครับคร่าวๆไพ่บอกมาประมาณนี้นะครับเกณฑ์ดวงมีการได้รับมากรับน้อยก็อยู่ที่แต่ละบุคคลด้วยนะ บุญกรรมทำมาไม่เท่ากันรับมากรับน้อยแล้วแต่บุคคล จบแล้วนะครับ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ